ในที่สุดโลกก็เริ่มตื่นตัวกับคำลวงคำโกหกของรัฐบาลสหรัฐที่ค่อยๆถูกเปิดเผยมากขึ้นทุกวัน ยิ่งมีผู้ออกมาเปิดเผยแผนการลับต่างๆของอเมริกามากขึ้นเท่าไหร่ ก็ทำให้โลกได้รู้ว่าตลอดเวลาที่ผ่านมานั้น อเมริกาไม่ได้ใสสะอาดอย่างที่คิด และวันนี้เราจะนำเสนอบุคคลที่เคยเปิดโปงความลับและแผนการอันน่ากลัวต่างๆของรัฐบาลสหรัฐที่ได้เคยทำไว้ มาทำความรู้จักกับคนเหล่านี้กันครับ ลำดับที่ 10 แกลลี่ สตีเฟน เว็บ ผู้เขียน Dark Alliance และนักเขียนหนังสือพิมพ์ San Jose Mercury News แกรี่คือนักเขียนหนังสือพิมพ์ San Jose Mercury เขาได้เขียนหนังสือที่มีชื่อว่า Dark Alliance หรือพันธมิตรมืด โดยเว็บได้ออกมาเปิดโปงถึงเรื่องที่ CIA ได้ลักลอบขนยาเสพติดในปีค.ศ. 1980 และได้จำหน่ายในตัวเมืองลอสแอนเจลิส กรณีนี้หน่วยงานของรัฐบาลทำเป็นไม่รู้ไม่เห็น เอาหูไปนาเอาตาไปไร่ และเรื่องที่รัฐบาลได้ปกป้องนักขนของเถื่อนเมื่อถูกนำตัวไปพิจารณาคดี การเปิดโปงของเว็บทำให้เกิดความโกลาหลเกิดขึ้น งานเขียนของเขาเริ่มต้นด้วยการกล่าวประณามรัฐบาลการค้าเสรี และบรรดาบรรณาธิการหนังสือพิมพ์ที่ร่วมมือกันปิดบังความจริง การเปิดโปงครั้งนี้ทำให้ชื่อเสียงของเว็บเผยแพร่ออกไปอย่างรวดเร็ว เขาต้องเสียอาชีพนักเขียนไปในที่สุด และไม่มีหนังสือพิมพ์หรือสำนักพิมพ์ไหนกล้ารับเขาเข้าทำงานอีกเลย ต่อมาในปีค.ศ. 2004 มีผู้พบศพเว็บ โดยมีกระสุนฝังอยู่ที่ศีรษะถึง2 นัด ข่าวแพร่ออกไปว่าเขาได้ฆ่าตัวตาย ถึงแม้ว่าครอบครัวของเขาจะเชื่อว่าเขาฆ่าตัวตาย เพราะหางานใหม่ทำไม่ได้ แต่คนส่วนมากก็เชื่อว่า แกรี่ สตีเฟน เว็บ ตายเพราะถูกฆ่าปิดปากมากกว่า ลำดับที่ 9 มาร์ค เฟรด กรณีข่าวอื้อฉาววอเตอร์เกต มาร์ค เฟรด อดีตเจ้าหน้าที่ FBI เขานับเป็นบุคคลที่โด่งดังที่สุดของอเมริกาในด้านการเปิดโปงความลับ เขาได้ส่งข้อมูลให้กับบ๊อบ วูดเวิร์ด นักข่าววอชิงตัน ข่าวฉาวเรื่องวอเตอร์เกตทำให้ริชาร์ด นิกสันต้องลาออกจากการเป็นประธานาธิบดีสหรัฐ มาร์คเปิดโปงว่ารัฐบาลของนิกสันนั้นพยายามที่จะล้มคู่ต่อสู้อย่างผิดกฎหมาย พวกเขาไปรวมตัวกันอยู่ที่โรงแรมวอเตอร์เกตเพื่อวางแผนการร้ายนั่นเอง ลำดับที่ 8 แดเนียล เออร์เบิร์ต เอกสารลับเพนตากอน แดเนียลได้นำบันทึกลับของเพนตากอนออกมาเปิดโปงในปีค.ศ. 1971 สิ่งที่เขายืนยันก็คือ ประธานาธิบดีทั้ง 4 คนได้โกหกประชาชนมาโดยตลอดในเรื่องปฏิบัติการและการแทรกแซงตลอดจนทั้งภารกิจต่างๆในสงครามเวียดนาม โรเบิร์ต แมคนามารา รัฐมนตรีกระทรวงกลาโหมในยุคนั้นได้มอบบันทึกนี้ไว้ในปีค.ศ. 1967 เพื่อให้รัฐบาลในยุคหลังๆได้เรียนรู้ประวัติศาสตร์ความผิดพลาดจากสงครามเวียดนามและคำสั่งเสียต่างๆนั่นหมายถึงสิ่งที่ไม่ควรทำอย่างยิ่งสำหรับรัฐบาลต่อไปที่จะมาในอนาคตทำให้บุคคลจำนวนหนึ่งเข้าใจว่ารัฐบาลสหรัฐพยายามโกหกประชาชนอยู่ตลอดเวลา แดเนียลรู้สึกรับไม่ได้กับการที่ต้องปิดบังคำโกหกหลอกลวงครั้งนี้ทำให้เขาตัดสินใจออกมาเปิดโปงคำโกหกและการหลอกลวงของรัฐบาลและสงครามที่ไม่มีวันสิ้นสุด เขาได้มอบบันทึกลับนี้ให้กับนิวยอร์กไทม์หลังจากบทความได้แพร่ออกไปเกิดความสั่นสะเทือนทางการเมืองในหลายๆกรณีดังเช่น รัฐบาลมีข้อมูลอย่างละเอียดและสมบูรณ์ที่ทำให้รู้ว่าสงครามเวียดนามนั้นไม่ใช่สงครามที่จะสามารถเอาชนะได้แต่ยังดันทุรังไปเปิดสงครามกับเวียดนาม อเมริกาไม่ได้ประโยชน์อะไรเลยจากการช่วยเหลือชาวเวียดนามใต้เพราะพวกเขาเพียงแค่ต้องการเล่นการเมืองกันเท่านั้น รัฐบาลของจอห์น เอฟ. เคนเนดีได้วางแผนโค่นล้มประธานาธิบดีเวียดนามใต้นายโงดินเดียม ลินคอล์น บี จอห์นสันประธานาธิบดีสหรัฐได้สัญญาในการปราศรัยครั้งหนึ่งว่าอเมริกาจะลดการเข้าร่วมในสงครามเวียดนามให้น้อยลงและมีโปรแกรมในการทิ้งระเบิดในเวียดนามตอนเหนือมากขึ้น สหรัฐไม่เคยบอกความจริงกับประชาชนของตัวเองทั้งเรื่องสงครามและเรื่องการทิ้งระเบิดว่าไปทำอะไรบ้างในเวียดนาม โดยสรุปแล้วเคนเนดี จอห์นสัน นิกสัน ไอเซนฮาวทั้งหมดนี้ก็โกหกต่อชาวโลกในสงครามเวียดนามที่ผ่านมานั่นเอง ลำดับที่ 7 โทมัส แอนดรูว์ เดรก โครงการ Trailblazer โทมัส เดรก อดีตเจ้าหน้าที่ระดับอาวุโสหน่วยความมั่นคงแห่งชาติ NSA ได้ออกมาเปิดโปงและวิจารณ์โครงการ Trailblazer ที่สหรัฐถลุงเงินไปกว่า 1.2 พันล้านดอลลาร์โดยโครงการดังกล่าวเป็นการละเมิดสิทธิส่วนบุคคลของประชาชนอเมริกัน ในช่วงเริ่มต้นนั้นรัฐบาลได้แนะนำโครงการ Trailblazer ว่าเป็นเสมือนทางเลือกในการค้นหาข้อมูลต่างๆในอินเทอร์เน็ต ในขณะที่พวกเขามีโครงการทับซ้อนอีกอย่างหนึ่งที่เรียกว่า Teen Threat ที่มีค่าใช้จ่ายสูงถึง3ล้านดอลลาร์อยู่ในรูปแบบการทำงานที่ไม่ได้แตกต่างกันและยังมีประสิทธิภาพมากกว่าและคุ้มครองสิทธิส่วนบุคคลของประชาชนได้มากกว่ามีการโฆษณาโครงการนี้อันแพร่หลายแต่สุดท้ายโครงการที่มีค่าใช้จ่ายและมีปัญหาทางกฎหมายอย่าง Trailblazer ก็เป็นโครงการที่สหรัฐเลือกนำมาใช้อยู่ดี ลำดับที่ 6 บานาไทกรีนเฮาส์หน่วยวิศวกรรมกองทัพอเมริกัน ความสัมพันธ์ระหว่างรัฐบาลสหรัฐกับบริษัทแฮร์รี่เบอร์ตันเป็นประเด็นที่ถูกตั้งข้อสงสัยเป็นอย่างมาก ในปีค.ศ. 2003 บานาไทก็ออกมาเปิดโปงเรื่องราวอื้อฉาวที่รัฐบาลสหรัฐได้กระทำไว้ นั่นคือทางฝ่ายรัฐบาลได้ให้การสนับสนุนแฮร์รี่เบอร์ตันคอมพานีก็เพื่อสร้างช่องทางในการเก็บเกี่ยวผลประโยชน์และผลกำไรจากน้ำมันในอิรัก และแน่นอนว่าไม่มีบริษัทใดที่จะมีสิทธิ์ในโครงการนี้ นอกจากแฮร์รี่เบอร์ตัน บานาไทได้ออกมาประณามรัฐบาลอย่างมาก ในเรื่องความไม่ยุติธรรม และประเด็นดำด้านมืดต่างๆ ที่มีออกมาอีกมากมาย ลำดับที่ 5 โคลิน โรลี่ FBI ภายหลังจากเหตุการณ์ 11 กันยายนผ่านไปไม่ทันไร ชาวอเมริกันต่างก็กำลังตกอยู่ในภาวะของความโศกเศร้า และไม่รู้เลยว่ากลุ่มก่อการร้ายเล็กๆ สามารถจู่โจมแผ่นดินสหรัฐได้อย่างไร โดยที่เจ้าหน้าที่สายลับ และเจ้าหน้าที่หน่วยข่าวกรองไม่ได้กลิ่น แน่นอนว่ามันเป็นไปไม่ได้อยู่แล้ว หนึ่งในเจ้าหน้าที่ออกมาชี้แจงเรื่องนี้ก็คือโคลินโรลี่ เจ้าหน้าที่ FBI เขาออกมาเปิดโปงว่าสำนักงานในพื้นที่ที่เขาประจำอยู่นั้น ได้รับข่าวกรองว่าสการิยามูซาวีหนึ่งในสมาชิกที่ปรากฏตัวในเหตุการณ์ 11 กันยา ได้ใช้เงิน 8,000 ดอลลาร์เพื่อเรียนขับเครื่องบิน ด้วยเครื่องบินโบอิ้ง747 และหน่วยข่าวกรองยังรายงานอีกว่าบุคคลนี้มีเป้าหมายเพื่อปล้นและระเบิดเครื่องบิน ในขณะที่มีการเรียกร้องให้มีการสืบสวนเกี่ยวกับบุคคลต้องสงสัย โดยให้ทำการตรวจค้นที่พักของซาการิยา มูซาวี แต่ในสุดท้ายก็ถูกปฏิเสธไปอย่างง่ายๆ โรลี่ยังเปิดโปงถึงวิธีการสกปรกของหน่วยงานทั้งภายใน โดยทั้งก่อนและหลังเหตุการณ์ 11 กันยายน บันทึก 13 หน้าได้ทำการคัดลอกสำเนาจากโรเบิร์ต มุลเลอร์ ประธาน FBI โดยในบันทึกมีบทสนทนาว่า FBI จงใจที่จะหยุดความพยายามในการทำงานของพวกเขา ซึ่งเป็นไปได้ว่าอาจจะทำไปเพื่อปกป้องเหตุการณ์ 11 กันยายน นิตยสารไทม์ได้ออกมาเปิดเผยรายละเอียดในบันทึกนี้ในปีค.ศ. 2002 เช่นเดียวกัน โรลี่ได้ให้การยืนยันว่า ถ้าหากสำนักงานของเขาอนุญาตให้เขาสืบสวนเรื่องนี้ เหตุการณ์ 11 กันยายนก็คงไม่เกิดขึ้น หรืออาจจะยับยั้งมันไม่ให้เกิดขึ้นก็เป็นได้ ลำดับที่ 4 แบดรี แมนนิง ทหารกองทัพสหรัฐ แมนนิงคือหนึ่งในทหารของกองทัพสหรัฐที่ได้ทำการเปิดโปงความลับชิ้นใหญ่ เกี่ยวกับข้อมูลต่างๆของกองทัพประเทศนี้ ซึ่งเขาได้มอบเอกสารลับให้กับเว็บไซต์ WikiLeaks ที่เขาสามารถเปิดโปงความลับต่างๆได้ เพราะเขาได้เก็บบันทึกและรวบรวมแฟ้มต่างๆ นับเป็นพันๆแฟ้ม แต่เดิมแมนนิงเป็นหนึ่งในเจ้าหน้าที่วิเคราะห์ข้อมูลที่เคยถูกส่งไปอิรัก ซึ่งข้อมูลส่วนมากนั้นก็ได้มาจากที่นั่น และภายหลังเขาก็ค่อยๆเปิดโปงความลับต่างๆของสหรัฐออกมานั่นเอง ตัวอย่างข้อมูลที่แมนนิงได้นำออกมาเปิดเผยต่อสาธารณชนนั้น ได้แก่วิดีโอลับต่างๆ ที่เหล่าบุคคลผู้มีอิทธิพลกำลังหัวเราะขบขันกับการนั่งดูเฮลิคอปเตอร์ของอเมริกันกำลังสังหารผู้คนนับสิบอันได้แก่พลเรือนและผู้สื่อข่าว แฟ้มรายงานที่ชี้ถึงสถิติตัวเลขผู้ถูกสังเวยชีวิตในอิรัก ในขณะที่กองทัพสหรัฐก็มักจะอ้างว่าพวกเขาไม่มีข้อมูลเกี่ยวกับสถิติพวกนี้ ซึ่งจากสถิติยอดผู้เสียชีวิตตลอดระยะเวลา 6 ปี ก็คือ 109,000 คน ซึ่ง 66,081 คนนั้นเป็นพลเรือนที่ไม่มีอาวุธ ทหารอเมริกันได้ทรมานเหล่านักโทษสงครามชาวอิรัก มีการเรียกร้องมากกว่า100 ครั้ง แต่วอชิงตันก็ไม่ได้มีการสอบสวนเรื่องราวร้องเรียนต่างๆพวกนี้ ภายหลังแมนนิงถูกตั้งข้อหาให้การช่วยเหลือศัตรู และมีโทษถูกจำคุกตลอดชีวิต ลำดับที่ 3 รัสเซล ไทส์ เจ้าหน้าที่หน่วยความมั่นคงแห่งชาติสหรัฐ ตามคำกล่าวของรัสเซล ไทส์ อดีตเจ้าหน้าที่หน่วยความมั่นคงแห่งชาติ ระบุว่าเขาได้เก็บข้อมูลต่างๆของสหรัฐ ไม่ว่าจะเป็นแฟกซ์ บทสนทนาทางโทรศัพท์ ข้อมูลที่ถูกบันทึกไว้ในคอมพิวเตอร์ ซึ่งนั่นไม่สำคัญเลย ไม่ว่าคุณจะอยู่ในภาคไหนของอเมริกา หรือคุณจะไม่ติดต่อกับประเทศพวกนี้ พวกเขาก็มีข้อมูลของคุณทั้งหมด ไทส์เผยว่ามีคนหลายต่อหลายคนที่ทำการบันทึกข้อมูลต่างๆ ตลอด 24 ชั่วโมง และตลอดทั้ง 7 วัน ซึ่งเราไม่รู้เลยว่าพวกเขาเอาข้อมูลเหล่านี้ไปทำอะไร แต่มั่นใจได้เลยว่าข้อมูลเหล่านี้ถูกบันทึกไว้ที่สถานีอย่างแน่นอน และนั่นก็เป็นการละเมิดสิทธิ์ของผู้คนบนโลกใบนี้ โดยที่สหรัฐไม่เคยบอกใครเลย ลำดับที่ 2 เอ็ดเวิร์ด สโนเดน เจ้าหน้าที่หน่วยความมั่นคงแห่งชาติสหรัฐ ชื่อนี้เป็นชื่อที่เรามักคุ้นหูถึงบทบาทของนายคนนี้เกี่ยวกับการออกมาเปิดโปงความลับของสหรัฐ โดยเขาได้ออกมาเปิดโปงปฏิบัติการและโครงการต่างๆ ที่รัฐบาลสหรัฐและอังกฤษได้อนุมัติและกระทำโดยละเมิดต่อสิทธิมนุษยชน การเปิดโปงของสโนเดนทำให้เกิดกระแสการตื่นตัวของประชาชนมากขึ้น ทำให้ประชาชนได้เข้าใจว่ารัฐบาลสหรัฐมักจะเข้าไปยุ่งเกี่ยวและสอดแนมชีวิตของคนแต่ละคนมากน้อยแค่ไหน โดยข้อมูลบางส่วนที่สโนเดนได้เปิดโปงออกมา ส่งผลกระทบอย่างมากมาย ตัวอย่างเช่น คำสั่งจากศาลให้ทำการเฝ้าระวังข้อมูลภายนอก ซึ่งเป็นโครงการในการนำเสนอโครงการ Metadata บทสนทนาต่างๆทางโทรศัพท์มือถือทุกๆการสนทนาของประชาชนถูกบันทึกไว้โดยละเอียด โครงการสอดแนม Primes เจ้าหน้าที่หน่วยความมั่นคงสามารถที่จะเข้าไปขโมยอีเมลต่างๆบนอินเทอร์เน็ตของประชาชนทุกๆคนได้อย่างไม่ผิดกฎหมาย การแฮกข้อมูลต่างๆทางคอมพิวเตอร์ มหาวิทยาลัย และบริษัทต่างๆสามารถถูกกระทำได้โดยไม่ผิดกฎหมาย ในปีค.ศ. 2013 สโนเดนต้องหลบหนีอยู่ตลอดเวลาจากประเทศหนึ่งสู่ประเทศหนึ่งเพื่อหาทางลี้ภัยหรือประเทศที่จะไม่ส่งตัวเขาให้กับสหรัฐ ซึ่งหากเขาเดินทางกลับสหรัฐเมื่อไหร่เขาจะต้องถูกตั้งข้อหาอย่างมากมายหลายกระทงเลยทีเดียวอาทิการเผยแพร่ข้อมูลฝ่ายความมั่นคงแห่งชาติโดยไม่รับอนุญาตและประชาชนชาวอเมริกันส่วนใหญ่ถือว่าสโนเดนนั้นคือจอมแฉที่สำคัญที่สุดในประวัติศาสตร์ของอเมริกาเลยทีเดียว ลำดับที่ 1 ปีเตอร์ เบิร์กสตัน ปีเตอร์ เบิร์กสตัน1ใน 10ของคนที่มีชื่อเสียงมากที่สุดของอเมริกาเขาเปิดโปงความลับในการบริการด้านสาธารณสุขให้กับคนยากไร้และผู้ป่วยในอเมริกาที่มีอยู่ในระบบกว่า600คนซึ่งเป็นแอฟริกันอเมริกันและคนยากจนกว่า399คนที่ทนทุกข์ทรมานจากโรคซิฟิลิสได้รับการติดต่อและบอกว่าพวกเขาต้องการผู้ให้บริการสุขภาพฟรีแต่หมายถึงการดูแลสุขภาพรักษาอย่างดีแต่สิ่งที่พวกเขาได้รับกลับเป็นไม่ได้รับการดูแลอย่างดีและคำอธิบายเกี่ยวกับโรคที่เป็นอย่างชัดเจน ปีเตอร์ เบกสตันคือลูกจ้างของบริการสาธารณสุขของอเมริกาในปีค.ศ. 1972 พบว่าข้อมูลที่นำไปสู่การหยุดการพิจารณาคดีหลังจาก 40 ปีที่ผ่านมาถูกเผยแพร่และพูดถึงซ้ำๆอีกเพื่อประโยชน์ขององค์กรสาธารณสุขในประเทศว่าทำงานอย่างไม่มีข้อบกพร่องแต่น่าเสียดายที่ในเวลาเดียวกันนั้นยังมีข่าวการเสียชีวิตของประชาชนเพิ่มเติมจากผลกระทบของการได้รับการบริการจากสาธารณสุขที่ไม่ดีพอและเรื่องนี้เองก็ส่งผลกระทบถึงตัวประธานาธิบดีบิลคลินตันในปีค.ศ. 1997 จนเขาเสื่อมความนิยมลง และนี่ก็เป็นเรื่องราวของ10จอมเปิดโปงความลับของสหรัฐอเมริกาที่โด่งดังที่สุดนั่นเอง